เอ้ย เอา เอา อุ้ย เอา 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 หนึ่งสอง เอา เอาหนึ่งสอง เอาฝามาเมื่อกี้ล่ะอุ้ย เก่งมาก หนึ่งสอง อุ้ย อุ้ยอุ้ย
จะบอกมาหยัง
ไม่ กันกินอะไร
เป่าล้มใส่กัน คนละข้างนี่เอาข้างนี้ นกล้าเหรอนกเต็มบ้านอยู่ น่ะ ไหนยายดูสิ
แต่เทศนี่ไม่เหลือง
ดูทวด ดูทวดดูทวดป้าประเทศดีเหลืองก็ได้ทวดวะ
ไม่
อุ้ย อุ้ยดูทวด ทวดของแท้จ้ะเนี่ย
ฮักเลยบ่ ฮักเลยบ่ เอา
เพราะงั้นเอาข้าวโพดมาฝากพี่น้อง แซ่บแซ่บ ซื้อมาใส่บัวกันวันใส่บัว แล้วข้าเจ้าเรียนอยู่อัน นี่เมื่อคืนนี่โน้นสะอาด เป็นเช้าแล้ว คิดถึงเด็กๆจังเลย
เขาที่นอนง่ายเว้ย
จะเอานอนอยู่มั้ยเนี่ยจะเอานอนไว้อยู่ จะบังคับนอนเพราะว่ามันไม่ไหวนอนแบบเมื่อวานนี่
เนาะ ลูกคำหด
เที่ยงเที่ยงก็ดีจะนอนเลย
เที่ยงหรือ
โอ้ยเบิ่งดู พะนะ เอามาเยบี
เฮ้ยบอกชื่อๆดอกจูเฮ็ดไม่หาดินให้ โอ้
ยังมา
บัดนี้เอามาโอกาสมาสิแตก
มาลูกหลานมายาย
มา
มันต้องม่มให้เมียนให้ม่มมือยังวะ
สิแตก
ไอ้มันขามไปจะกินเยอะ
อืม
พะนะ ถือเมียดไหมหมูข่อย
ไม่หวานสิบ่ยาย
เอาอีกแล้ว ขอโทษจ้านี่สองเทียเดี๋ยวนี้มือนี่พี่น้องเนี่ยมึงเอารถ เดี๋ยวน้ำกันดีๆอยู่ดีละ
ไปแล้วก็หมา
คือขั้นแขวไหม
หมาจะเห็นใช่ไหม
แก้แค้นคืนไว้ปะนั่น
จะเอาขึ้นสิล่ะ
วันนี้จังหนีบ่เป็นเด้คนนี้คนผู้นี้เรียนหนีเด้ หนีไว้ปั๊บ
หมาจะไว้ก็หลายตัวแต่ว่า
หมาสามตัวอีผุ่นตัวนึงนอนหน้าบ้านห้องใหม่ นี่สองตัวนึง ขอดาวให้ยายได้ลูก ใส่ผู้ใดขอดาวดู ขอดาวให้ยายดู ไหนใครจะขอ ขอให้หน่อยค่ะ ขอดาวให้หน่อยค่ะ ไม่มีเสียงตอบรับ อุ้ย
เขาไปล้ำใจเขาเนาะ
อุ้ย
เปิดหัว
เอา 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 เอา
จะปาลง
แม่ อีแดงกัดไผก็ลูกอีแดงกัดไผก็ แดงกัดใครอ่ะ กัดเพิ่นกัดยายโนกัดยายโค้ง ยายโค้งกลับบ้านแล้ว พี่น้องเชียงราย มายำ กัดบ่เข้า
บ่เข้า
อีแดงบ่เฮาเลย อีแดงย่างใส่เลยเด้ ระวังเด้อบัดนี้พี่น้องมาข่อยกัดแล้ว ระวังบ่กัดเด็กน้อยสอง คือสาเหตุที่มันกัดคือย่าน เอ้า <laughs> เออลุกขึ้นคุบหนูต้น เออหนูตัวใหญ่เลย โอ้เจ็บไหม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเลย เจ็บเข่าเลยโอ้ยมา เป่าให้นะ หาย กอดกอดกอดมากอด กอดกอดกอด โอ้ มันนั่นอันหวงของเด็กน้อยมู่นี่ ย่านคนมาเอาของของหลานของเด็กน้อยสองคนเนี่ย สังเกตเบื้องหลายเทียหรอ
ก็สร้างมาต้องระวังดี
โอ้ จับดีนะ
บ่เลือกดิ บ่เลือกดิตาเดียวดิ
บ่ได้มีไงน้องยืนอยู่กะบ่ได้ใกล้เด็กน้อยสองคนนี่เด้ ไม่ใช่โค้งแล้วใกล้เด็กน้อยสองคนนี่ เออ
แต่ว่าหมาตัวนี้มันสิหวง มึงจังนึงคือมึงจังนึงแบบว่ามันย่านคนมันยากเอาแหม คือมันหวงนี่แหละ
<laughs> หยอกกัน ย่านรับตามือๆอยู่ <laughs> โอ้ยหักตะกร้าคอย โอ้ยหัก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 คอ หักหักคอหักคอหักคอไอ้เท่งไอ้เท่งหักคอไอ้เท่ง <laughs> ว่าก็ได้ละหักคอหักคอไอ้เท่งหักคอหักคอหักคอหัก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 คอหักคอหักคอ วางไหนกับลูกแม่นบ่ แม่นบ่มันวางสิบ่ อย่าร้องห้องมึงก็ได้ แม่เพิ่นเปิดให้เบิ่งมื้อนั้นเพิ่นพากัน จำไว้ เอิ้นหายาแตนรู้ยาแตนนี่ใส่ ยาแตน ยาแตนอยู่ไหนยา แม่นแดงเป็นบริการให้เด็กน้อยมื้อนี้ โอ้แข็งตากันซะเนาะ อย่าใกล้ตากันเด้อเล่นไกลๆตาเด้อลูกเด้อ ฮึดโอ้ยซอมบี้ <laughs> ซอมบี้อีกแล้วว้า <laughs> โอ้ยซอมบี้ไหมโอ้ยซอมบี้แล้ว อุ้ยมึงแมงอันนี้ นี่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  บาดนี่เห็นแมงคมได้บาด
ก็ได้
ฮะ โอ้ยใส่ขาย้ายแล้วบัดนี้ เอาอบ <laughs> อบเต้นเอาไหมดู <laughs> อบโอ้ อบวะอบ <laughs> แข็งแรงหลาย
ยังไง
แข็งแรงหลายเอาหนึ่งสองอบ อบ อบ
ไปดูแล้ว
อบโอ้ กระโดดอบ เจอจริงดึงเจอจริงดึงเจอจริงว้ายถอยหลังถอยหลังโอ้พี่พลอยถอยหลังเอ้ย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 ถอยหลัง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  หักคอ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 ไอ้เข่งเออกราบกราบกราบ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้ววันนี้ไปกราบด้วยวันนี้ พลอยกราบปูเลยพลอยพลอยไปกราบปู พลอยกราบปูหน่อย เออเออเออบายหัวอ่ะพลอยอ่ะกราบปูกรา <laughs> เอาเพชรมาบัดนี้ เอาเพชรมาน้ำ เพชรกราบยกมือขึ้นว่าจบ จบไปจบจบจบมาพ่อ
พี่พลอยกลับ
เอา <laughs> กราบพระ
สาธุ สาธุ ไม่ใช่ว่า มันเอา มันมองไม่อย่างเนาะ
เออเออ พลอยถือยาย จับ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 อันไรเห็นนั่นนะบ่อันไอ้นั่นเบ้าอันไหม ที่ยายเปิดติ๊กต็อกให้เบิ้งไหมบดจะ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 ไหม แล้วก็หัวขวัญไหมมีลิงหัวขวัญพร้อมไหมฮะ ปอกอีกแล้ว ปอกไปแล้วข่อยก็กินมานั่น อย่าปอกเถาะ เงา พลอยพลอยจ๋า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 โอ้มดมดเหรอลูกมดเหรอลูกโอ้มดมดมดแมงคอมแมงคอม เออ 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 เออ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว ไต่แล้ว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 ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก โอ้เก่งมากน้องเพชรเก่งมาก เรียบร้อย ตายแล้ว อุ้ย เดี๋ยวดิว้ายยังไม่ตายอีก อีแมงอันนี้แหม ฮักคอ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 ไอเพ่งฮักคอ โอ้ย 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 โอ้ยบิน เออโอ้ย บิน โอ้ยบินบิน โอ้ยบินบินบินโอ้เสียเสียเสียโอ้ บินบินบิน เอ้ยลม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  เออลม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 
แล้วถ้ากันนอนจะเที่ยงเลย
ลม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 
ว่าจะมาแต่นอนหัว นอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ขึ้นแล้ว5 โมงแล้ว
ไป ไปลูกไป ไปลูกไป กองก้นแล้วกองก้นเอาน่องตีนอกองก้นดูใส่ช่วงนี้ไหม เอากองก้นเอาน่องมาดูเอา ฮึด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  <laughs> กองก้นเอาน่องมาเร็ว
ค่อย
พลอยไป พลอยพลอย จ้า
ตายเมื่อ โอ้กูจะรับอะไรกับตาจ้า
ไปไปไปนอนไปนอนเร็ว โอเคนะคะพี่น้อง บ๊ายบายก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอาเด็กหน่อยนอนก่อน สวัสดี 2,000 ท่านนะคะ
ไก่
ไก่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  ไปตาเอาพาไปน้มไป สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มองให้ดีเผลอ